อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว ต้องปิดเหรอต้องปิดเหรอ
อ้าว
อ่ะปิดปิด
อ้าว
ปิดปิดเอาปิดปิด
ปิดปิดนะปิด
อ้าว
เดมี่อยู่ไหน
อยู่ไหน
เดมี่อยู่ไหน กินเดมี่แล้วกินเดมี่
อ้าวอ้าว
อ้าว อ้าวโอเคอ้าว
เปิดทำไมอะ
อ้าว อ้าว
ไม่ใช่หมอนดังไม่ได้เปิด
ยำ เดมี่อยู่ไหน เดมี่อยู่ไหน เอ้า อือ ทำอะไรคะทำอะไรคะลูก